พวกแกจำไว้กันทุกคนนะ
จำไว้จำไว้
ให้ทั้งสาม
ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงขอบคุณมากนะครับ
ก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอด้านใน
ขอบคุณพี่มะตูมพี่โกแมนแล้วก็พี่สมีแขนะครับ
โอ๊ย
โอ้
เดี๋ยวก่อนพร้อมไหมก่อน
เอาจริง เป็นลม ใคร เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนตอนเขาพูดเนี่ยต้องฟังนะโอเคไหมถ้าอยากได้ยินเสียงพี่เป๊กต้องเงียบนะแต่อนุญาตให้กรี๊ดก่อนตอนออกมาโอเคเปล่า
ไม่ คือ
โอเค
แป๊บนึงคือกรี๊ดขนาดนี้ผมประกาศชื่อแล้วมันไม่ได้ยินไงเพราะฉะนั้นหยุดก่อน
ค่ะ
ขอต้อนรับพี่เป๊กผลิตโชค สวัสดีครับ
คุณหลวง
โอ้โห โอ้โห
คุณหลวง
สวัสดีครับ
โอเค เราให้เวลาในการกรี๊ด
โอ้โห
หนึ่ง
พี่เป๊ก
โอเค โอเค
โอเคครับพี่
เดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องอยากฟังเสียงพี่เป๊กไหมเงียบก่อน
อ่ะ
พี่เป๊กคะ ก่อนอื่นขอคารวะมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นแฟนคลับใครมารอตั้งแต่ตี 3เพื่อ4 โมงเย็นของวันนี้เลย รู้สึกไงบ้างอะพี่
ครับผมก็ รู้สึกว่า วันนี้เนี่ยที่เรามีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็ร้องเพลงนะครับมาจาก
ค่ะ
PFC ทั้งนั้นเลยล่ะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับ สิ่งที่ support ผมมาครับ
วันนี้
ใช่แล้วครับวันนี้ก็มีโชว์ร่วมกับน้องคชาแล้วก็เจมส์จินะครับ
ค่ะแล้วก็ ยังมีชื่อเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชนด้วย
ฮัลโหล
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ภูมิใจมากๆนะครับที่ได้ติด1ใน9นะครับจริงๆแค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆแล้วล่ะครับ
บอกอะไรกับแฟนๆคลับหน่อยที่มารอเรานานขนาดนี้
<laughs> เออ จะบอกอะไรใช่ไหมครับที่เรามาถึงวันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โห เยอะมาก
บอกว่าที
อ๋อก็ รอกันนานหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็ได้เจอกันแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับที่มาหากันนะครับ
เดี๋ยว ก่อนที่พี่เป๊กจะเดินพรมม่วงนะฮะรู้สึกว่าพี่เป๊กเหงื่อจะออกนะครับผมพี่เป๊ก
ได้จริงๆ อ่ะ
พักผ่อนนะ
ให้พี่เป๊กไปเดินพรมม่วงของเราเลยดีกว่า วันนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วก็
เป๊กมากครับ ขอบคุณ
เราเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวได้รู้ผลรางวัลกันวันนี้แน่นอน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหลวงมากๆเลย
ต่อฮะ บุคคลต่อไปนะครับถือว่าเป็นสาว 2,000 ปีพี่ต่ายเพ็ญพัก นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัส
สวัสดีครับพี่ต่าย
สวัสดีค่ะ
โอ
โอ้ยังสวยเหมือน
้
สวย
เดิมเลย
สวยตลอด สวยตลอดเลยค่ะพี่ต่ายค่ะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงาน Entertain ด้วยนะคะอ่ะถามความรู้สึกนิดนึง พี่ต่ายมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ต่ายด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก
พี่ต่ายมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ต่ายพักผ่อนก่อนเนาะ
เราก็เป็นกำลังใจให้รอลุ้นผลรางวัลกันนะคะ
ใช่
ได้ฮะลำดับถัดไปนะครับจาก Greatest Element นะครับคุณนิวคุณ บี แก๊งเจ็ดนางฟ้าครับผม
โอ้โหเจ็ดนางฟ้า เชิญเลยค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีครั
สวัสดีค่
บสวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
ะ
บ
ะ ระวังศีรษะนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล test สวัสดีครับ โห มา
เออ
สองหนุ่มนะก็จะรู้สึกดีดาวเป็นพิเศษนะคะ
ผมเดี๋ยวให้ ศึก
ตัวแทนบอกความรู้สึกหน่อยค่ะ
พูดศึกที่
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
นี่ก็เป็นตัวแทนของ Get Trade Entertainment นะคะแก๊งเจ็ดนางฟ้านะคะ
ฮัลโหล ครับ
ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงาน Nine Entertain ในวันนี้นะคะ
ครับอ่ะขอบคุณทุก
ขอบคุณนะคะ
เดินพรมม่วง
เดี๋ยวเชิญเดินอวดโฉมบนพรมม่วงของเราเลย
สวยๆเก๋ๆชิคๆนะฮะเชิญเลย
ขอบคุณค่ะ